ตื่นตื่นตื่นไอ้แก่ตีห้าแล้วจะนอนไปถึงไหน เอาเฮ้ยใครแม่งมาปลุกแต่เช้าเลยวะคนดูตีห้ามันจะปลุกทำไมวะเนี่ยใครเนี่ยเองใครเนี่ยผมจะ test clan ครับไอ้แก่ตื่นมา test clan กับผมหน่อยเฮ้ยน้องดูเวลาเวลาบ้างคนเขาหลับเขานอนกันอยาก test clan มากเองเข้า Discord พี่มาเลยดิสนี้เลยน้องเดี๋ยวพี่เปิดคอมแป๊บโอเคพี่ สวัสดีครับน้องใช่คนในเฟซป่ะที่เข้า Discord พี่มา
ใช่ครับ
ว่าแต่น้องเข้าเซิร์ฟวีพี่มายังเนี่ยพี่พี่ส่งให้อ่ะ
โอ้พี่ผมเข้ามานานแล้วพี่ดูดีด้านหลังพี่
เฮ้ยโอ้ โหมาถึงใส่ใช่เองปะเนี่ยใส่ชุดอะไรวะน่ะ
แต่ชุดแบบเท่ๆไงเพื่อมาตบพี่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวนึงนะไปยืนใหม่ดิข้างหลังอะน้องไปยืนข้างหลังใหม่ดิเอ็งเอ็งขากุดเหรอเอ็งใส่ขากุดเหรอเฮ้ยไม่ใช่ขา
นี่ ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
โอ้นึกว่าใส่ขากุดโอ้โหไหนดูดิอันนี้อันนี้แพงปะเนี่ยเติม
กระดูก
Robux มาเยอะปะเนี่ย
ไม่เยอะพี่แค่สามสิบล้านเองพี่
โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้นี่ออกแนวขี้โมนะว่าแต่เอ็งค่าหัวเท่าไหร่วะเนี่ย
<chuckles>
เฮ้ย สามสิบ เอ็ม เลยเหรอเอาดี
ใช่สามสิบเอ็มทั้งสองฝั่งเลยพี่โอ้โหไม่อยากแจกไอ้ขนาดเนาะ
เออก่อนก่อนที่เองจะเอ็กอะพี่ขอพูดอะไรอย่างหนึ่งนะคือแบบกลางค่ำกลางคืนไม่หาหลับหานอนคือเองว่างมากเหรอตีห้าเนี่ยเองทักพี่มาเพื่ออะไรนะน้อง
ทักมาเพื่อมาตบไก่ไงพี่
ไม่คือพี่นอนอยู่ไงเองก็แบบโหเกรงใจพี่บ้างฮัลโหล
จะเกรงใจไปทำไมไอ้แก่เองโอ้โห
โหโหโหเองเองเกินกว่านั้นพี่ออกแล้วไม่มีความเกรงใจเลย
เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่โอ้โหขอโทษขอโทษพี่
เออที่หลังอย่าโทรมาอีกน้องเข้าใจไหมแบบไม่ต้องทักพี่มาเข้าใจไหมทีหลังเองอย่าทักพี่มาอีกนะคือพี่หลับพี่นอนอยู่เว้ยน้องคือตอนเช้าทักมาได้แต่ตอนกลางคืนขอร้องอย่าทักมาน้องมันส่งข้อความเด้งรัวๆเลยตึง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 อ่ะเออกดไลค์กดไลค์รัวๆกดเพื่อน้องพี่จะนอนเห็นแบบ
เข้าใจครับพี่ ได้ได้ กดกดกดให้มันเป็นเพลงไง
กดได้เป็นเพลงเอาสามชาติเลยไหมล่ะ
ได้ได้พี่แต้วตั้ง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 
ตอนแรกอะพี่ว่าจะนอนต่อแล้วไงแต่ว่าพอเองทักมาปุ๊บแม่งตื่นเลยคือแบบโทรศัพท์ดังจนตื่นอะเออแล้วคือจะนอนต่อก็นอนไม่ได้อะไหนๆก็นอนไม่หลับแล้วเห็นเองอยาก test clan ใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่าหัว สามสิบ เอ็ม จริงเหรอไหนไหนไหนไปเอาฝั่งมารีนมาดีน้องโกหกอีกหรือเปล่าเนี่ย
โอเคครับไม่โกหกครับพี่เดี๋ยวเอามาให้โชว์โชว์ไอ้เก๋ดูว่าดึงเปล่าพี่โอ้โห
โอ้ พี่โมหลายไป
ดูดูเลยดูเลยพี่
เฮ้ย
แหกตาดูพี่แหกตาดู
โหโหโหไอ้นี่มันให้แหกตาดูเลยนี่ตายังไม่ลืมเลยนะโห
<chuckles>
สามสิบ เอ็ม จริงว่ะเอาเรื่องเองเองซื้อรหัสมาปะเนี่ย
ไม่ครับพี่ปั้นมาเองครับพี่
โอ้ยคนที่แล้วก็พูดแบบเนี้ยปั้นมาเองแต่ที่ไหนได้เล่นโปรเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่น้องพูดพูดพูดหยอกเล่นหยอกเล่นโอ้โหเพิ่งเห็นรหัสเองมีหมัดใหม่ด้วยเหรอ
โอ้ มีครบหมดทุกหมัดครับ
ผลประตูโอ้โหอันนี้มีมีสมอเรือด้วยนะเองกล่าวตึงเลยปะเนี่ย
กะเอาตึงเลยพี่กะกะมาตบไอ้แก่โดยเฉพาะเลย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนจะมาตบอ่ะพี่ขอถามเองหน่อยละกันว่าแต่น้องชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อวีครับพี่
วีเหรอวอแหวนสระอีนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
วีแปลว่าอะไรเนี่ย
วีแปลว่าวีครับ
อืมขอบคุณสำหรับคำตอบขอบคุณที่แจ้งให้ทราบน้องวีอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
<chuckles> สิบสี่พี่
สิบสี่อยู่มสองเหรอ
ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้วทักตีห้ามาเองเองไม่ไปเรียนเหรอเนี่ยเดี๋ยวก็เช้าแล้วเนี่ย
ไม่ไปครับพี่น้ำน้ำผมบ้านเออบ้านผมบ้านน้ำท่วมอยู่ครับพี่
เองเองคนที่ไหนเนี่ย
คนไทยครับพี่
เอาเฮ้ยไอ้นี่คนตีถามดีๆน้องไอ้คนที่ไหนน้ำท่วมเนี่ย
เออคนหาดใหญ่ครับพี่
สงขลาเหรอ
ใช่ใช่
ตอนนี้สงขลาน้ำท่วมเหรอ
ใช่ครับ
คือแล้วคือเองไปเรียนไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ครับน้ำน้ำมันท่วมอ่ะพี่
ท่วมถึงถึงไหนน้อง
ใบยะโอ้โหพี่ท่วมแบบท่วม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 เลยพี่
ไม่หมายถึงว่าท่วมแบบถึงขาหรือแบบถึงเอวอะไรเงี้ยถึงตรงไหนน้อง
ถึงเขาครับพี่
โอ้ยถึงเข่าเว้ยก็สูงนะแล้วแล้วไม่ได้ไปเรียนมากี่วันแล้วเนี่ย
สองวันเองพี่
อันนี้คือคือครูเขาบอกว่าไม่ต้องไปเรียนเลยเหรอ
ใช่ครับไม่ไม่ไปไปเรียนอ่ะเรียนได้แต่ถ้าคนแบบไปไม่ได้อะไม่ต้องไปครับพี่
อ๋อคือแบบบ้านเองมันแบบว่าทางน้ำท่วมด้วยใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ก็เลยไปไม่สะดวกโอเคแล้วแล้วแล้วอยู่ที่บ้านได้เรียนออนไลน์หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ครูสั่งงานมาเองพี่
อ๋อทำแต่งานเลยเหรอที่ครูสั่ง
ใช่ครับ
โอเคก็ตามทำทำการบ้านด้วยนะรู้ปะเนี่ย
รู้ครับพี่
ไม่ใช่เอาแต่เล่นเกมไอ้ที่ตีห้านี่คือนอนหรือยังเนี่ย
นอนแล้วพี่โอ้โห
เออเฮ้ยใช่เปล่าเสียงเหมือนคนง่วงนอนเลยนะไอ้นี่แบบกำลังจะนอนหรือเปล่าฮัลโหลอย่าโกหกนะเอาดีๆสาระขอขอถามความจริงนอนหรือยัง
ยัง ยังเลยพี่
โอ้ดูดิครับดีครับดูเด็กตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับไม่ไปโรงเรียนไม่พอไม่นอนด้วยโอ้โห ที่หลังไม่เอาแบบนี้ดิน้องเองเองหาหลับหานอนนอเข้าใจไหมเนี่ย
ได้ครับ
โอเคโอเคทีหลังไม่เอาแล้วนะแบบเนี้ยนิสัยแบบนี้ไม่เอานะ
โอเคโอเค
คือแบบเขาเขาวันหยุดก็จริงแต่แต่เองยังมีการบ้านที่ต้องทำไงน้องเข้าใจไหม
การบ้านอ่ะไม่ต้องห่วงครบหมดทุกงาน
รู้แล้วก็แบ่งเวลาด้วยนะไม่ใช่เล่นเกมอย่างเดียว
โอเคครับ
มามามาเข้าเรื่องเลยคือเองจะมา test clan ค่าหัว สามสิบ เอ็ม เองอยากเข้า clan พี่จริงไหมเนี่ยหรือว่าเข้ามาแบบว่าอยากลองฝีมือเฉยๆ
ไม่ใช่ครับอยากอยากเข้าแคนพี่แบบโอ้โหแคนพี่มันโคตรตึงอ่ะเออ
พี่โมยแล้วคนที่แล้วก็พูดแบบเนี้ย
ไม่จริงๆครับพี่แบบแคนพี่แม่งผมเห็นพี่พี่หน้าไม่ตึงนะแต่คนแบบลูกแคนอ่ะแม่งโคตรตึงอ่ะ
เฮ้ยเอาดีโอ้โหไอ้นี่แม่แอบแอบด่าแอบด่าพี่ปะเนี่ย
ไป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 
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ไปเปลี่ยนฝั่งฝั่งฝั่งโจรสลัดได้ไหมน้องพี่ว่าแปลกๆนะไอ้แอบมี clan หรือเปล่าวะฝั่งโจรสลัดอ่ะไอ้นี่เอาฝั่งมารีนมาเลยไหนไหนมาดูก่อนเอาโจรสลัดมาดูก่อนมี
ได้
clan หรือเปล่า
โอเคครับ
ทำทรงบอกจะ test clan นะพอพอพอได้เข้า clan ปุ๊บออก clan ไปอยู่ clan เดิมแบบมามาหลอกตบไอ้เก๋อย่างนี้ก็ไม่เอานะ
ไม่ไม่พี่ผมผมไม่เคยบิดอ่ะพี่
อ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูจะบิดหรือเปล่า
รอดูเลย
ไหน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 มี clan ไหมโอเคไม่มี clan ไหนไหนดูดีโอ้ยไม่มี clan ว่ะได้ได้ได้ test clan กับพี่แหละรู้กติกาปะเนี่ย
รู้ครับพี่สองสองตาอันนั้นอ่ะ
ใครชนะสองก่อนนะโอเคไหม
ใช่ใช่
โอเคงั้นให้
ก็ได้พี่
ให้พี่ใช้ผลอะไรอ่ะ
ผลได้ก็ได้พี่แบบขอแบบตึงๆนะพี่
โอ้ยเดี๋ยวพี่จัดให้ตึงๆเฮ้ยเอ็งพูดภาษาใต้เหรอเนี่ยแบบว่าสำเนียงใต้มาเลยนะไหนพูดแบบแหล่งใต้ให้พี่สักประโยคนึงได้ไหม
ไอ้เก๊กูตบเงิน
โอ้ยโอ้โห
<laughs>
โอ้โหโอ้อันนี้ให้พูดดีๆแล้วมันใส่มันใส่แรงเกินเมื่อกี้แปลว่าอะไรอ่ะน้องเมื่อกี้แปลว่าอะไรอ่ะ
โอ้พูดใต้ แปลว่าไอ้เก๋กูตบมึงเงิน
โอ้เฮ้ยขอขอขอดีๆขอประโยคดีๆ
เฮ้ยพี่เก๋ อยากอยากตบผมอยากตบผมตบหัวไหมนี่
แปลว่าอะไรน้องแปลว่าอะไร
ไอ้เก๋เออพี่เก๋อยากโดนผมตบหัวไหม
โอ้ก็มาดิน้องโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตอน พี พี กับพี่อ่ะพี่ขอแบบเองแหล่งใต้ใส่พี่ได้ไหม
จัดไปเลยพี่
ได้น้องมานั้นพี่พี่จัดเซตนี้นะเองจัดเซตผลประตูใช่ไหมพี่เล่นผลเสือละกันโอเคเล่นแบบเสียค่าหัวไหมเล่นแบบเสียค่าหัวไหมล่ะ
มาเลย เสียก็ได้พี่ผมไม่กลัวอยู่แล้ว
อ่ะได้ แบบโอ้ยพูดภาษากลางอ่ะเอาภาษาใต้เลยน้องมา
ได้มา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 
พลัง พลังของเด็กใต้เอาจริงหรือเปล่า
ไม่เก๋มามา
อุ้ยอุ้ยเล่นเสียค่าหัวใช่ไหมเดี๋ยวนะเล่นเสียค่าหัวนะไม่ร้องนะ
ไม่ ไม่ร้องก็พี่เออไม่ร้องก็ไอ้แก่
มา สามสองหนึ่งมาดิ
มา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 
เขาบอกว่าเด็กเด็กใต้รักจริงหรือเปล่า ฮะน้อง
รักจริงครับพี่
โอ้ยเด็กใต้รักจริง
รักแบบ จริงๆเลยพี่
เอ้ยเอาดีมาดิโอ้โหโหมองอะไรไม่เห็นเลยแล้วฝีมือมันเอาตึงเกินไหวเปล่าเงียบไปแล้วบรรยากาศตอนนี้มันเงียบไปแล้วหรือเปล่าฮัลโหล
เงียบเลยพี่ก็กำลังกดดันอยู่พี่
อ
แบบเจีอเสืออะ
ตีห้าไม่หลับไม่นอนแม่เข้าหลังหรือเปล่าวะเงียบแบบเนี้ย
โอ้พี่ ตึงๆหน่อยดิพี่โอ้โหเขาแบบ
เฮ้ย นี่อ่ะตึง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 เนี่ยเหรอตึงตึงก็จัดให้ดิมาดิ มาดิน้อง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มาดิ มาดิอยู่ไหนล่ะอุ้ย
แก่เอาจริงไหม
เอาจริงก็ก็มาก็มาดิก็มาดิเนี่ยเหรอเอาจริง
ไอ้แก่
เอาจริงได้แค่นี้เหรอฮัลโหล
โอ้
เฮ้ยเลือดไม่ลดเลยอ่ะน้องไหวหรือเปล่าเฮ้ย
ยทำไม
30M จริงปะเนี่ยเฮ้ย
พี่โม้เองพี่สามสิบเอ็มหรอก
นี่อ่ะ 30M นี่อ่ะโดนนะโดนโดนโดนอยู่ไหนน้อไหวหรือเปล่าอยู่ข้างบนเหรอนี่อ่ะเติมให้เติมให้หนีเป็นหมาเลยอ่ะดูดิหนีอย่างเดียวเฮ้ยแม่เข้าหลังหรือเปล่าน้อง
โอ้โหโอ้โห อ่ะได้
อะดีอ่ะก็ได้มาดีเปิดเผาได้เปล่าหรือยังไงหรือยังไง
มา มามามา ได้หมดอะพี่ได้หมดอะ
อุ้ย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 เป็นอะไรสามสิบ
ได้หมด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 
อุ้ยมันดีอุ้ย
ได้หมดได้หมด
มาดีครับ
ได้หมด
เปิดได้คิดว่าเปิดไปคนเดียวเหรอนี่อ่ะแตกอู้
โอ้โอ้
สามสิบ เอ็ม เหลือยี่สิบเก้าจุดเก้าแล้วน้องอะไรดีอ่ะพี่ขบเอ็งบอกเอ็งอยากตบพี่เอ็งพูดใต้ใส่พี่เอ็งจะตบพี่แต่เอ็งไม่ไหว
มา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 เอาจริงไงมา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 
โอ้เอ็งใส่พี่หน่อยดีเดี๋ยวเอ็งบอกพี่เอ้ยเอ้ยเอาเอาดูครับคุณดูคุณดูดูดิดูดิมันเหลี่ยมนะผมยังไม่บอกเอาเลยนะเอ้ยน้องอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่พี่สี่พี่ปิดปิดก่อนปิดก่อน
โอ้ยเอ้ยไม่เอาดิไม่เอาดิเออเดี๋ยวพี่ปีดแต่เองมามาตบพี่ทำไมอ่ะเอ็งบอกพี่ดีๆก็ได้โห ไม่ได้หิวข้าวหัวหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ได้เลยไม่ได้เลย
เสียค่าหัวทีฉุนจัดนะฉุนจัดเลยนะใจเย็น
ยื้อเลยยื้อเลย อ่ะได
ร้อก่อนรอก่อนน้องครูดาวอยู่เอ็งรีบหรอไอ้นี่กัดเหลี่ยมนะเนี่ยดูดิตอนแรกคิดว่าเอ็งจะไม่เหลี่ยมนะนะกลายเป็นคนเหลี่ยมเฉยเลยน้องวีรอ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 แป๊บนึงพี่ติดครูดาวอยู่เนี่ยค่าหัวเนี่ยเอ็งมาตีพี่ทำไมวะเนี่ย
เก็บเก็บเลย ก็ โอ้ยเกมไม่งโคตรช้าเลย
อุ้ยมันติดครูดาวแล้วน้องมันเป็นที่เกมไม่ได้เป็นที่พี่เว้ยมาหนึ่งสูตรแล้วนะน้องยอมรับไหม
มา ไม่ยอมรับก็พี่เอายอมยอมยอม
โอ้ไม่ โอ้โหเราไม่ยอมรับตบขนาดนั้นเฮ้ยเฮ้ยไปไกลๆดิน้องมาอะไรอ่ะมาอะไรอ่ะไปไกลๆก่อนเอาละ
มามามา เอาจริงแล้วมามามา
เฮ้ยเอาเอาไอ้นี่มันจะเปิดยังไม่ได้บอกเลยสามสองหนึ่งมา อยากโดนว่ะ 30M สามสิบ เอ็ม ไก่ไก่ปลอมๆเนี่ยซื้อรหัสมาชัวร์พวกเนี้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยด่ามันด่ามันบอกแป๊บเดียวมันเอาใส่มันเอาใส่สูตรมันอากาศ one shot เลยไง โอ้การใส่คอมโบเหรอโอ้ยน้องใจเย็นเฮ้ย
มามาเอาจริงนะมา ให้เก๋ได้ใจไงเมื่อกี้ไงเออ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
Easy.
โคตรใหญ่เลย
อะไร
โอ้
อุ้ยใส่กูยับว่ะมันใส่กูยับเลยอะไรอ่ะเฮ้ยแป๊บนึงกูตั้งสติก่อนคือกูง่วงหรือเหลืออะไรตีห้าแป๊บนึงน้องโอ้ยคือเมื่อกี้ลืมเปิดฮาคีหรือเปล่าวะ
โอ้ โอ้โหไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยไปไกลๆดิไปไกลๆเดี๋ยวมันมันมันเล่นเหลี่ยมไงอ่าหนึ่งหนึ่งก็ได้พี่ให้หนึ่งหนึ่งอีกรอบเดียวถ้าเองชนะพี่ให้เข้าแขนเลยเอาเปล่า
จัดไปพี่
มาดิมามามาถอยไปก่อนถอยไปก่อนนะ
มา let's go
ไม่นั้นไม่ไม่อ่อนให้แล้วนะ
โอเคได้พี่เมื่อกี้ผมก็อ่อนไง
สามสอง โอ้ทำทรงพูดเยอะมามาเหอะ สามสองหนึ่งมาดิเอาจริงแล้วไง
โอ้ ยเฮ้ยเก๋เอาจริงเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย จะวาร์ปหลังเหรอจะวาร์ปหลังมาดิมาดิจะวาร์ปหลังเหรอมาดิ
เก๋เอาจริง
มาดิ มาดิน้องไหวเปล่าเฮ้ยอะไรอะไรจับไม่โดนจับ
เอ้า ไหวพี่ไหวไหวไอ้แก่
อะไรอะไรอุ้ยอุ้ย
ไหว ไหวชิว
ทำไมมันรุแรงจังอ่ะ อุ้ยนี่ไงมาดิแรงมาก็แรงกลับเฮ้ยมันผิวในเนี่ย
ไหว เปิดตำราเลยนะ
อุ้ย
กูเปิดตำราเลย
โอ้ย เฮ้ยน้องใจเย็นใจเย็นใจเย็นแป๊บนึงคอมค้างน้องใจเย็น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 เย็นก่อนเย็นก่อนน้องเย็นก่อนเย็นก่อนอันนี้ค้างจริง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 เฮ้ยนิ่งเลยคอมค้างน้อง
เปิดตำราเลยเปิดตำราเลย ใช่เหรอ
เออแป๊บนึงค้างจริงนะเนี่ยแป๊บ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 สาระสาระเลยสาระเลยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวชงชารอแล้วกันแป๊บนึงระหว่างคอมคอมมาชงชาแป๊บนึง
โอเคโอเค โอเคโอเคพี่
มันเจอกูหลอกมันเจอกูหลอกขอมันโดนกูฮิวเลือดฟรีมันอยู่ไหนวะมันอยู่มันโดนกูฮิวเลือดฟรี เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราเลือดเต็มนะเราเลือดเต็มปุ๊บเราใส่มันเลยชงรอนะระหว่างมันค้างเนี่ยมันจอขาวเลยน้องเว้ยจอพี่ขาวเลยเนี่ย
อ๋อ ใช่เหรอ
เออจอขาวเลยไม่รู้มันหลุดไปยังมันหลุดยังอ่ะ
งั้น งั้นพี่ไม่เห็นเลยใช่เปล่า
ไม่ไม่เห็นนะ
ยังไม่หลุดครับพี่
ไม่เห็นไม่เห็น
ยังไม่หลุดครับ
เอ้ายังไม่หลุดได้ไงวะมันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นอะไรล่ะน้องมาดินี่ไงทำอะไรไม่เข้าหลังกูไอ้
โอ้ยไอ้เก๋ไอ้เก๋เหลี่ยมไอ้เก๋เหลี่ยม ไอ้เก๋เหลี่ยมโอ้โห
ไอ้นี่มันเข้าหลังกูมันเซ็ตย่อกูเว้ย
โคตรเหลี่ยมเลย
เรียกอะไรเรียกอะไรเรียกอะไรมาดิ
โอ้โหไอ้เก๋โอ้โดนแล้วโดนแล้ว
มาดิ มาดิมาดิ
โดนแล้ว
<laughs> มาดิก็มาดิไปแล้วดื้อไปแล้วดื้อ
โดนกูเละโดนกูเละ
อุ้ยเอ้าอุ้ย
โดนกูเละ
นี่ไงโดนอะไรโดนอะไรโดนอะไรหืมหืมโดนอะไร ไหวหรือเปล่าเฮ้ย
ไอ้เชี่ยไอ้เก๋เล่นเหลี่ยม
เฮ้ยบอกเลี่ยมเหลี่ยมหรอมาดิเหลี่ยมก่อนเหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับมาดิ
ก็ได้
มาดิ
อะได้
มาดิเนี่ยโอ้ย
มาเปิดตำราเปิดตำราแล้วมา
อะไรอะไร skill ไม่โดนบอกกับตำรากับตำราอะไรอีก
เปิดตำราเลยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหาย
กูเปิดตำราเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นน้องชาย เอาอะไรอุ้ยอะไร
เอ้า โดนได้ไงอ่ะ
จะเข้าลงเข้าหลัง
ไม่ผม ก็ผมโปรไงเออ
ไหวปะ นี่ไงร้องโป เมื่อกี้ยังบอกโดนเหลี่ยม
โอ้โห
บอกร้องโปเนี่ยโดนเหลี่ยมอุ้ย อุ้ยเอาแล้ว
มามามา
เหมือนเสียงเหมือนแม่เข้าหลังนะเสียงเหมือนแม่เข้าหลังเลยนะเงียบไปแล้วบรรยากาศตอนนี้มันเงียบไปแล้ว
มามา
โดนแม่เข้าหลังแล้วหรือเปล่าจังหวะนี้
อะไรพี่อะไร
โดนแม่เข้าหลังแล้วหรือเปล่าอุ้ยเลือดเหลืองเลือดเหลือง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
อู้อู้อู้
เชี่ยเชี่ยเชี่ยโดนบิด
อู้อู้ เอายังไง
อ๋อไม่โดนนะไม่โดนไม่โดนไอ้แก
อะไรไม่โดนเหมือนกันทำไมหรออุ้ย โอ้โหไอ้นี่มันก็จะพาเขาไปในพามันในหลุมดำอยู่นั่นแหละเออมาดิอุ้ยมันจะจับ
โอ้ พี่โปเปล่าวะ
อุ้ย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  โดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
เอ้า
เฮ้ยน้อง
จะตายแล้วเหรอ
นี่อ่ะใครจะตายใครจะตายให้พูดใหม่ให้พูดใหม่ให้พูดใหม่น้องชายอะไร
อุ้ยพี่โปเปล่าวะ
นี่ไงโบเหรอร้องอุ้ยเฮ้ยน้องใจเย็นใจเย็น มาแล้วจ้า
เอามา เอามา
คิดว่าเปิดไปคนเดียวเหรอเผาอ่ะ
เอามา เอามา
อุ้ยไม่โดนเลยว่ะเป็นไรวะเฮ้ย
เอามา
อุ้ย ชิบหายแล้วเอ้ยน้องอุ้ยมาดิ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 
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย
มาดิมาดิ
โอ้โหโอ้โห
อือ
มันกูโดนไอ้เก๋บิดกูโดนไอ้เก๋บิด
อุ้ยอะไรอะไรมาดิอุ้ยอุ้ยหน้ามันซีดนั่นน่ะหน้ามันซีดนั่นน่ะทำอะไรอุ้ยโดนไปสองพันอะไรน้องอะไรมาดิเลือดเหลืองเหรออุ้ย เฮ้ยชิบหายชิบหายชิบหายน้องโอ้
Easy.
อ๋อ
โอ้ยเก๋โดนกูตบยำเลยเฮียโคตรกาก
โอ้โหดูปากมันอย่างนี้ดิตอนแรกจะให้เข้าแล้วโอ้ปากอย่างนี้ก็ไม่ไหวว่ะน้องพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วเองเองเองด่าพี่ไหมอ่ะแล้วเองด่าพี่ไหมเองด่าพี่ไหม
ขอโทษครับ อย่าบิดพี่เลย ไม่มันเป็นอารมณ์ส่วนตัวครับพี่
อ๋ออารมณ์ส่วนตัวได้ไงพี่อารมณ์ส่วนตัวเหมือนกันนี่ไงอารมณ์ส่วนตัว
เฮ้ยไม่ไม่โอ้โหพี่
อารมณ์ส่วนตัวเหมือนกันน้อง
บิดผมอ่ะผมบอกพ่อผมแน่
เจอกูบิด
A few moments later.
โหลพี่ขอโทษได้ไหมพี่ที่ผมพูดจาเสียเอ่ออารมณ์ใส่พี่ไงขอโทษได้ไหมพี่
อะไรน้อง
ให้ผมเข้าเกณฑ์เถอะพี่
เอาเองเองจะเข้าเคลียร์อะไรเองพูดจาไม่ดีอ่ะก่อนนะเนี่ย
ผมขอโทษครับพี่
พี่พี่พี่บิดได้ไหมล่ะพี่ขอบิดได้ไหมเองพูดจาแบบเนี้ย
ไม่ได้ครับผมอยากเข้าเกณฑ์พี่
อ่าพี่ให้โอกาสเองก็ได้พี่ให้อีกรอบหนึ่งนะถ้าเองพูดจาไม่สุภาพพี่เทเองออกแคร์เลยนะ
ครับ
โอเคพี่ถือว่าพี่ให้โอกาสเองแล้วกันจริงๆอ่ะพี่จะไปแล้วตอนแรกแต่พี่เห็นเองไม่ยอมออกดิสสักทีงั้นพี่ให้เองเข้าก็ได้อ่ะให้โอกาสรอบสุดท้ายนะน้องถ้าปากแซบอีกรอบ บิน นี่อ่ะ
ครับ
เชิญและเชิญเข้าแคนแล้วน้องเข้าให้ดีน้องรับยังนี่เข้าแคนเรียบร้อย
โอเคครับ
งั้นเดี๋ยวพี่จะไปแล้วนะ
ไปเลยเก๋ขอบคุณสำหรับเชิญเข้าเคนกูบิด
เอาเฮ้ยได้บิดมากูบิดกลับไอ้นี่เข้าแคนไม่ถึงหนึ่งนาทีโดนกูเตะ บิน นี่ไงปากเกี่ยวไม่เลิก